ปัจจุบันนี้จะมียูทูบเบอร์หลากหลายสาขาอาชีพนะ ก็บางคนลุงวันก็ไม่ได้ว่างคนนี้ไม่ได้ว่ากันนะ บางคนทำอะไรบ้าๆบอๆแต่มีคนชอบคนไทยนะ ตามกันโอ้โหแล้วก็หรืออาจจะเป็นเพราะคนไทยไม่ชอบเรื่องมีสาระ เรื่องไร้สาระบ้าๆบอๆก็แล้วก็บางทีก็ไปเป็นการก้าวร้าวก็มีนะ มีเรื่องล่าสุดก็ไอ้ยูทูบเบอร์นี่แหละ ซึ่งเรียกตัวเองว่าอินฟลูเอนเซอร์อะไร <laughs> ไปเต้นที่ไอ้เซเว่นที่ลอสันที่ญี่ปุ่นนั้นด้านหลังที่ที่ด้านหลังจะเป็นภูเขาฟูจิ ก็ไปเต้นบ้าๆบอๆถอดเสื้อนะ เนี่ยแล้วคิดดูดิ แล้วก็อย่างที่อาจารย์เฉลิมชัยพูดนั่นแหละก็คือ คือไปที่ไหนเขาก็รู้ว่าเป็นคนไทยนะ ถึงแม้จะเป็นคนคนเดียวนะ แต่ว่าคนญี่ปุ่นน่ะเขามีมารยาทก็คือเขาไม่ทำบ้าๆบอๆแบบนี้ การจะไปไหนเนี่ยจะทำอะไรมันต้องเรียนรู้วัฒนธรรมคนท้องถิ่นด้วยนะ ก็เหมือนหลายๆแห่งนะ บางทีเนี่ยลุงวันเห็นพวกนักท่องเที่ยวเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเบิ้ลวุ่นวุ่นวุ่นในหมู่บ้านที่ที่มาเที่ยวที่น่านเนี่ยลุงวันเห็นแล้วโอ้เศร้ามารยาทเนี่ยสำคัญนะ แล้วก็ความรู้สึกชั่วรับผิดชอบชั่วดีเนี่ยมันต้องมีนะ บางคนนี่โอ้โหเป็นยูทูบเบอร์โด่งดัง ใครจะว่าอะไรไม่ได้เลยนะ คือตอบโต้ขึ้นมาทันทีเลย ก็ลองคิดดูว่าว่าสังคมไทยเนี่ยควรจะมีสติให้มากกว่านี้หรือเปล่า ควรจะนิยมชมชอบคนพวกนี้หรือเปล่านะบางทีเราก็ต้องย้อนกลับมาคิดดูตัวเองว่า เราดูเขาเพื่ออะไร เพื่อสาระหรือเพื่อความบันเทิงหรือเพื่อบ้าๆบอๆนะต้องเตือนสติคนไทยด้วยกันเองนั่นแหละ ว่าเวลาจะไปต่างประเทศจะไปทำนู่นทำนี่ ก็ต้องคิดดีๆ เวลามีเรื่องมีราวนะเขาก็ด่าคนไทยทั้งทั้งประเทศนั่นแหละยังไม่ใช่ว่าด่าเฉพาะไอ้คนที่ทำบ้าๆบอๆอย่างนี้นะนะบางทีนี่ก็ต้องต้องมีสติด้วยทำอะไร อย่าคิดว่าเอาทำมาเรื่องบ้าๆบอๆเรื่องไร้สาระเรื่องเออลุงวันพูดงี้เรื่องงี่เง่าอ่ะอย่าทำเลยเชื่อที